บักกิงแฮมนะครับยืนยันนะครับควีนแข็งแรงดีนะครับเผยภาพทรงงานตามปกตินะหลังเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ Daily Mail เนี่ยรายงานว่าสำนักพระราชวังบักกิงแฮมของอังกฤษนะครับออกแถลงการว่าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะครับพระชนพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาเนี่ยทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับภายหลังนะครับสำนักพระราชวังแถลงว่าเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์เจ้าชายแห่งเวลส์มกุฎราชกุมารอังกฤษเนี่ยซึ่งทรงประชวรด้วยพระโรคโควิด สิบเก้า นะและก็ทรงแยกประทับพระองค์อยู่ที่ปราสาทเอเมอรัลในสกอตแลนด์แล้วนะครับแม้ว่าเจ้าชายชาร์ลส์เนี่ยเพิ่งเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมหรือก็ประมาณไม่ถึง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสมเด็จพระราชินีเนี่ยทรงมีพระพลานามัยดีนะครับพระองค์ทรงพบกับเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์เนี่ยเพียงระยะเวลาสั้นๆนะครับช่วงเช้าวันที่ สิบสอง มีนาคมนะครับและก็ทรงปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อสวัสดิภาพของพระองค์เองนะสำนักพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยก็ระบุในแถลงการณ์นะครับทั้งนี้นะครับแม้สำนักพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยจะยืนยันว่าเนี่ยพระราชินีอลิซาเบธเนี่ยทรงแข็งแรงดีแต่ไม่ได้ระบุว่าทรงเข้ารับการตรวจเชื้อหาโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับวันเดียวกันนะครับแหล่งข่าววงในเนี่ยเปิดเผยว่านะครับเมแกนดัชเชสแห่งซัสเซกพระชายาในเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยห้ามพระสวามีเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินออกนอกแคนาดานะครับรวมถึงห้ามเสด็จกลับอังกฤษเพื่อเยี่ยมเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์นะพระบิดานะครับซึ่งกำลังประชวรด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในอังกฤษเนี่ยมีผู้ป่วยสะสมแล้วเนี่ยถึง เก้าพันหกร้อยสี่สิบ คนนะครับในจำนวนนี้เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว สี่ร้อยหกสิบ คนนะครับขณะที่แคนาดาเนี่ยมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย คนนะครับและเสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยสามสิบห้า คนนะครับก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งทางช่องของเราไว้นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ